สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ทำแล้วชีวิตคู่พังทันที ขนลุก หมอลักษณ์ทำนายชีวิตคู่ ไอซ์ อภิษฎา พร้อมข้อห้ามทำเด็ดขาด ขนลุก หมอลักษณ์ทำนายชีวิตคู่ ไอซ์ อภิษฎา พร้อมข้อห้ามทำเด็ดขาด ถ้าไม่อยากให้ชีวิตคู่พัง หลังเคยเตือนเรื่องท้องมาแล้ว เรียกว่าออกมาประกาศข่าวดีให้แฟนคลับตกใจกันเป็นแถวสำหรับไอซ์ อภิษฎา ที่ล่าสุดเธอมาเผยกลางรายการช่อง YouTube อภิษเดย์ ว่ากำลังท้องลูกคนแรกกับแฟนหนุ่มชาวฝรั่งเศสได้ 3 เดือนแล้วทำเอาชาวเน็ตทั้งตกใจพร้อมยินดีกับเธออย่างล้นหลาม ล่าสุดเพจดังบอกว่าหมอดูชื่อดังอย่างหมอลักษณ์เคยดูดวงไว้เมื่อ 2 ปีที่แล้ว เพจดังอย่างเจ๊มอย108สรุปไว้ดังนี้ โดยหมอลักษณ์เคยดูไอซ์ตอนปี 63 ว่าปี 65 ระวังนะไอซ์จะท้อง แล้วไอซ์เป็นคนที่ดวงไม่เข้าตามต่อออกตามประตูนะ ไม่ใช่คู่ที่อยู่ด้วยกันทุกคืนนะ ต้องอยู่ไกลกัน บอกต่ออีกว่าแล้วห้ามจัดงานใหญ่นะ ถ้าจัดงานใหญ่เมื่อไหร่พัง ตอนนั้นดูดวงก็คิดว่าทำไมชีวิตอาภัพขนาดนั้นเลย แล้วก็บอกแค่ผู้จัดการว่าถ้าปี 2565 ฉันท้องนะ หมอลักษณ์แม่น ผู้จัดการก็เคลียร์งานรอตั้งแต่ปี 2563 เลย ที่ผ่านมาหมอดูจะทักมาตลอดว่าห้ามจัดงานใหญ่นะ หรือคบเงียบๆเท่าไหร่ชีวิตจะดี แต่ครั้งที่แล้วเราก็เงียบแล้วนะ แต่พอเปิดก็มีปัญหานิดนึง ก่อนที่เขาบอกว่าห้ามจัดงานใหญ่ เราก็คิดว่าจะแก้เคล็ดด้วยการไปจัดงานต่างประเทศ ถือว่าไม่ได้จัดเมืองไทย งาน 50 คนก็งานเล็กๆ แต่พอมันปิ้ว เราก็คิดว่า เอ๊ะ ก็คิดว่าอย่าไปเชื่อดวงอะไรมาก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ